อ่า พร้อมหรือยัง เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะคะ แชร์เพื่อเปิดการมองเห็น แชร์เพื่อให้บางคน เขาไม่รู้ เขาได้มาดูดวงฟรี ว่าพรุ่งนี้เขาควรจะเสี่ยงหรือไม่ควร เราก็จะได้เป็นสะพานบุญให้กับคนอื่นด้วย ไม่ต้องขี้เหนียวนะคะ แชร์คนละหนึ่งแชร์ อืม แต่ถ้าบอลอยากแชร์ก็บ่เป็นหยังหรอกว่า <laughs> เออ แต่การเป็นผู้ให้มันยิ่งใหญ่กว่าผู้รับอยู่แล้วล่ะ การที่เราได้ให้โอกาส ชี้ทางใครสักคนอย่างน้อยเราก็ได้เป็นผู้ให้นะคะ โอเค แม่ลูกกบเอากองไหน ลูกกบ เอากองไหน แม่เอากองที่สี่ ลูกกบกองที่หนึ่ง พร้อมจะเปิดกองที่หนึ่งนะบัดนี้ค่ะ สุดแท้แต่วาสนาชีวิตเกิดมาไม่แน่นอน <laughs> เอ้าไพ่ตีลังกา เดี๋ยวเดี๋ยวแม่สับใหม่ จัดลำดับใหม่เว้ย ไพ่ตีลังกา เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อืม กองที่หนึ่งไม่มีโชคนะจ๊ะ <laughs> หกสี่สาม หกสี่สาม กองที่หนึ่งไม่มีโชคจ้ะ เคลียร์นะคะ อ่า ใครเลือกไพ่กองที่สอง กองที่สองก็ไม่มีโชคค่ะ หนึ่งกับสองไม่มีโชคนะคะ อืม เรามาลุ้นกองที่สามแม่หญิงเลือกกองที่สี่นะจ๊ะทุกคน อืม อุ้ย ใครเลือกไพ่กองที่สาม มีสิทธิ์ มีสิทธิ์นะลูก ห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งหก อืม กองที่สามมีโอกาสมีโชคอยู่ ก็ ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็สักแปดสิบ นะคะ อืม อ่า T O W T O P อืม ต่อไปเป็นกองที่สี่ <coughs> กองที่สี่เป็นกองที่แม่หญิงเลือกนะคะ ไม่โอเคเหมือนกัน ทั้งหมดไพ่สี่กอง ดีอยู่กองเดียวคือกองที่สาม อืม กองที่สี่ เกิดสงคราม มันต้องต่อสู้อย่างหนักหน่วงถ้าจะถูกอ่ะ <laughs> โอเค กองที่สี่ไม่ ไม่ ไม่ถึงกับเลวร้าย แต่มันจะเป็นการต่อสู้ ที่หนักหน่วง กว่าจะถูกนี่คือยักแย่ยักยัน อืม อืม นะคะ ทีนี้เราจะมาเปิดไพ่สองใบ การเปิดไพ่สองใบเราจะมาเสี่ยงว่างวดนี้เลขอะไรจะมา แต่อย่างน้อยมาแน่ๆหนึ่งตัว ล่างบนไม่รู้ อ่า ลูกแตงอ่อนมาดีจ้ะ แล้วก็ ในหนึ่งร้อยครั้งที่แม่ทำสถิติไว้นะคะ จะมีสองครั้งที่มันไม่มาเลย อ่า นอกนั้นมาทุกงวด หนึ่งตัวมาแน่ๆ อืม เพราะงวดที่แล้วอ่ะ จับเปิดออกมาเป็นหกหก แม่บอกว่าหกกับเก้ามาตัวหนึ่ง มันก็มาเก้า งวดที่แล้วนี่คือแบบ ท่านกั้นเยอะมาก เออ กั้นเราเยอะมาก อันนี้เอากล้วยมาให้ทำไมวะ มันเอากล้วยให้นี่มันด่าเปล่าวะ แอดมินไม่ทำงานเลย แอดมินมิจีรีเลย ไม่มีใครซ่อนให้เลย อ่า เราจะมาเปิดไพ่สองใบ มันเป็นไพ่ที่ตัดสินแล้วล่ะ ว่าบทสรุปแล้วพวกเราจะมีโชคมีลาภกันไหม ตัดสินกันที่สองใบสุดท้ายนะคะ ลูกกบไปเลือกซ่อนเขาทำไมลูกกบ มั่วอีกแล้วนะลูกเนี่ย ปวดหัวกับมัน ซ่อนเขาไม่ให้เขายิงช่องมันก็ไปเปิดเขาออกมาอีก <laughs> โอเคลูกอันโอเคงวดนี้เลขท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งกับรางวัลสองตัวล่าง ขอดูหนึ่งตัว แต่ถ้าจะเมตตาขอดูสองตัวเจ้าค่ะสวัสดีลูกบ่าวเวียงจันทร์นี่คือไพ่ที่แม่เลือกออกมาแล้ว แต่เราจะมาลุ้นว่าไพ่อะไรที่มันออกไป อ่า ถ้ามันมีองค์เชื้อเทพออกไปด้วย คือแจ๋วอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้หมด ดีหมดนะคะอืมเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับไพ่แม่วะเนี่ย อืม เฮ้ย ไม่เคยเกิดแบบนี้มาก่อน ไพ่ตีลังกาสลับไปสลับมา แปลก แปลกมาก ไม่มี ไม่มีใครเล่น เพราะว่าแม่ห่อไว้ ลูกกบไม่แตะของแม่
ไม่มีใครโทรมา
มิตรจีรีจ้า ยังเหลือเวลาหนึ่งชั่วโมง
แม่ลองไปกินหมูจุ่มตรงนี้ไหม
ลูกหิวเหรอ
เจ้า แม่กินไหมล่ะ
กูยังอิ่มอยู่ได้นี่
กินกัน
ตีลังกาสลับไปสลับมาแม่งงมากไพ่กูเป็นอะไรวะเนี่ย
ว่ากินแต่พอดีกว่า
ไพ่ตีลังกาสลับไปสลับมาซึ่งไม่เคยปรากฏเช่นนี้มาก่อนเลย
เออกินแต่พอดีกว่า
พูดทุเรียนลืมเอาเข้าตู้เย็นลูกเอาไปเข้าแม่หน่อยไหม
อืม เฮ้ยมันมันใช่เหรอลูก
อันนี้เข้าไว้ด้วยกัน
<laughs> เนี่ยมึงอ่ะเป็นคนบอกให้แม่เปิดใหม่ รอบแรกอ่ะหนึ่งสาม
สามหนึ่งนะคะ
เอ้ยสามหนึ่ง
หรือวันนี้ลืมเอานี่ไปให้ยายเหรอ
สามกับหนึ่งมาตัวหนึ่งงวดนี้ สามกับหนึ่งมาตัวหนึ่ง
แม่กินแล้วก็เฉยๆไม่ได้อร่อยมาก
สามหนึ่งมาตัวหนึ่ง แต่ถ้าจะถูกก็คือ แม่นี่ต้องต่อสู้อย่างหนักหน่วงเลยนะ
แม่กินแล้วกัดแล้วชอบมาวางไว้ในนี้อ่ะแม่ไม่เห็น
<laughs> คือแบบลุ้นลุ้นจนแบบ
อย่าว่าแม่แม่กำลังอัดคลิปอยู่
เหมือนจะขาดใจน่ะ
เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าแม่เป็นคนไม่ดีนะ
อ่าลุ้นแบบหนักหน่วงเลยกว่าจะถูก
<laughs>
ก็จริงอ่ะแม่
งวดนี้อ่ะ จับตาดูให้ดีแต่ว่ามันมีสามกับหนึ่งมาตัวหนึ่ง
ยังมาจริงอีก
อืม เออ ไพ่ตีลังกา งง ไม่เคยเป็น